จ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้เป็นวันที่ หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ วันที่หนึ่ง สิงหาคมนะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี่ก็เป็นที่ทราบกันดีแล้วเด้อค่ะเด้อว่า อ่าผู้ใดมีโชคแน่ผู้ใดบ่มีโชค เนาะพี่น้องก็ขอแสดงความดีใจกับคนที่มีโชคเนาะ แล้วก็ อ่าผู้ที่บ่มีโชคก็บ่ต้องเสียใจเด้อพี่น้องบ่ต้องเสียใจค่ะ เมื่อวานนี้เนาะเลขรัฐบาลไทยออกสามตัวออกสามตัวขั้นเทพค่ะ ออกสามตัวขั้นเทพของสาวดำเด้อพี่น้องเอ้ย จ้ะแต่ว่าไอ้หนึ่งหนึ่งเนี่ย บ่มีแน่นอนค่ะเลขเบิ้ลเลขหามบ่มีแน่นอนพี่น้อง ของสาวดำพี่น้องเอ้ยแต่แต่เฮ็ดเลขมาเนาะ เข้าสูตรเดียว เข้าสูตรเดียวพี่น้องนั่งว่ามันเป็นเลขพี่เลขพี่น้องเนาะนั่งให้ไปสามสี่ห้า แต่ว่าก็คือเท่ากับมันถือโตดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ค่ะบ่ถือเขาก็คือว่าบ่ถือเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะหลุดค่ะพี่น้องหลุดค่ะ เพราะว่าอัน จังว่าจังใดนั่งกะอันมันเป็นยามเวลาดวงเนาะจังใดจังใดเราไป ลืมเลขสี่ไปเลยเฮ็ดสูตรก็ได้ปกตินั่งสิบ่ลืมนั่งสิ นั่งสิอัน บ่มักเลขสองกับเลขเบิ้ลเลขหามจังซี่ล่ะ <laughs> แต่ว่ามื้อมื้อนี้ อ่ามื้อวานนี้เนาะเอาคนเฮาก็มีผิดมีถูกมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณหลายๆค่ะแต่ว่าเลขเอ่อที่นั่งส่งให้ในกลุ่มไลน์กลุ่มไลน์และส่งให้ทุกคนที่อยู่ในกลุ่มอะค่ะ นั่งส่งให้ทุกคนที่อยู่ในกลุ่มของนางกลุ่มบ่กลุ่มนางก็ส่งให้หมดเฉพาะเฉพาะคนที่มีไลน์สาวดำเนาะ ก็ถูกกันทั่วหน้าเนาะสามตัวตรงเอ้ยบ่ขอโทษจ้ะสามตัวโต๊ดค่ะ นั่งให้ไปสามสี่ห้า <coughs> ขอโทษจ้ะ เนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็เท่ากับว่า ถือโต๊ดค่ะ อ่าให้ทุกคนค่ะ มีรู้สึกว่าจะมีเลขเก้าโตค่ะ เก้าหางพี่น้อง อ่ามีสามตัวอยู่ในหันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขออันแสดงความดีใจกับผู้ถือเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้นั่งสิไปไส เอ้ามื้อนี้ก็ได้ <laughs> โอ้ยผู้นี้พาไปก็เลยไปน้ำเขามันมัวแต่เว้า ค่ะนั่งสิไปอันอำเภอพลเด้อพี่น้อง ค่ะไปใส่บาตรยามมื้อเช้า เมื่อวานนี่นั่งก็ไปปล่อยปลาค่ะพี่น้องนะถ้านั่งใส่บาตรนั่งก็สิปล่อยปลาน้ำ ซอยชีวิตเขาเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ พ่อแม่พี่น้องผู้บ่ทันได้ถือก็บ่ต้องเสียใจเด้อพี่น้องเอ้ยเอาไหม เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดอยากสิมีโชคมีลาภลองเฮ็ดเบิ่งเด้อเสื้อนางเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ให้ปล่อยปลาดุกเด้อจ้าปล่อยปลาดุกค่ะ ปล่อยปลาดุกปลาดุกนี่เป็นปลาที่นำโชคโดยตรงเป็นปลาที่ให้โชคให้ลาภโดยตรงเนาะค่ะเนาะ หมายความว่าปล่อยปลาหยังก็ได้หมดค่ะเป็นบุญเป็นกุศลทุกอย่างค่ะที่เฮาซอยซอยชีวิตเขานะคะ ซอยทุกอย่างพี่น้องซอยทุกอย่างว่าแต่มีชีวิตนะเพิ่นก็เฮาก็ได้บุญทั้งนั้นล่ะแต่ว่าตาม ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าคันแม่นปล่อยปลาดุกนั่นสิมีโชคค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องไปปล่อยปลาดุกคือจังสาวดำไปปล่อยเนี่ยอ่าฟังนั่งเว้าลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ปลาดุกที่เฮาไปซื้อต้องไปซื้อในตลาดเด้อค่ะต้องไปซื้อในตลาดที่แม่ค้าเขากำลัง ขายเอาให้คนเอาไปต้มไปแกงไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะเฮาไปซื้อหมองหันละจ้ะ ไปซื้อหมองหันละซื้อมาแล้วมันสิมีบางโตที่มันเหย่าหมายความว่ามันอยู่ในถังเขาเอาขึ้นจากบ่อมานี่ มื้อนี้ อ่าเอามื้อมื้อแลงเขาก็มาขังไว้ยามมื้อเช้าเขาก็เอามาขายตลาดน่ะมันเหย่าแล้วนะคะอยู่ในถังไอ้แน่นแออัดยัดเยียดกัน หมดมื้อแล้วก็หมดคืนนี่แล้วก็ยามมื้อเช้าเขาก็เอามาขายให้คนเอาไปเฮ็ด เอาไปต้มไปแกงนั่นล่ะพี่น้องเฮาไปซอยเขามานั่นมันเหย่าค่ะเฮาซื้อไปปล่อยนั่นอ่าตั้งนะโมสามจบแล้วเฮาก็บอกชื่อว่าเฮานี่ชื่อหยังนามสกุลหยังมีความเดือดร้อนอันใดขอให้ซอยแม่แหน่เด้อแม่กำลังลำบากแม่ก็ซอยเหลือชีวิตของเจ้า แม่ก็ซอยเหลือชีวิตของเจ้าให้ให้ ไถ่ถอนชีวิตเจ้ามาให้ให้บ่ถือบ่ให้คนเอาไปต้มไปแกง ให้ซอยเหลือแม่แหน่เด้อแม่กำลังลำบาก แม่ก็ได้ซอยชีวิตเจ้ามาขอฝากพระแม่ธรณีพระแม่คงคาเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึงเจ้าห้วยเจ้าเหี่ยวเนาะขอฝากพระแม่ธรณีพระแม่คงคาขอให้ปกปักรักษาขอให้ดูแลน้องปลาเพราะว่าเขาสิปล่อยปลาหยังก็ตามก็เอ้ยซื้อปลานั่นล่ะค่ะปลาดุกปลาไหลปลาซ่อนปลาหมอปลาหยังเนี่ยเอ้ยบอกว่าขอฝากไว้บอกขอฝากพระแม่ธรณีอย่าให้ อ่ามีภัยอันตรายต่อ น้องปลาดุกที่ลูกเอามาปล่อยนี่จักตัวเอาฝากไว้ให้ขอให้เบิ่งเขาให้เขามีความปลอดภัย เขาก็เว้าไปสิ่งใดที่มันดีมันงามค่ะ พอเขาปล่อยลงไปแล้วนะคะเด้อพอเขาปล่อยลงไปแล้วให้สังเกตเบิ่ง สังเกตเบิ่ง ปลาเนี่ยค่ะถ้าโตเหี่ยวๆเนี่ยเขาสินิ่งเฉยค่ะพี่น้องคัน คันบ่แม่นเขาเอาไปโยนลงกลางน้ำเด้พี่น้องอันนั้นแม่นสิได้บ่ได้บุญเด้นั่นบางคนเอาไปปล่อยน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาก็มี บางคนเอาไปปล่อยน้ำคลองใหญ่ๆนะจ๊ะคลองใหญ่ๆซึ่งมันบ่แม่นหม่องหากินเขาเด้นั่นค่ะเฮาต้องเอาไปปล่อยน้ำหม่องหนองน้ำใหญ่แต่ว่ามันก็เป็นหนองน้ำที่มันมีขอบมี มีขอบไอ้ขอบขอบสระขอบใหญ่ๆไอ้เอ่อ หมายความว่าจังแม่น้ำเจ้าพระยานี่อย่าเอาไปปล่อยเด้อพี่น้องบ่มีเหลือค่ะแทนที่เฮาสิซอยชีวิตเขาซ้ำว่าเฮาได้ไป เอ่อนั่นทำลายชีวิตเขาล่ะค่ะ อ่าบางคนก็บ่ฮู้จักเนาะเอาเอาเต่าน่ะไปโยนตามลงแม่น้ำเจ้าพระยาก็มีบางคนก็เอาปลาลงไปปล่อยหม่องน้ำดำๆสกปรกสกปรกเนาะจังแม่น้ำคลองแสนแสบจังซี่ เนาะน้ำดำปึ๊ดนะเอาปลาไปปล่อยลงหันคิดเบิ่งใจเขาใจเฮา เนาะมัน บ่ควรเอาไปปล่อยนะจ้ะ แต่ไผสิเอาไปปล่อยกันแล้วแต่ความเชื่อของคนเนาะแต่ว่านั่งนี่ สิปล่อยน้ำน้ำเฮาก็เบิ่งว่าน้ำนี่มันใสสะอาดบ่มันมีหญ้ามีดินบ่คันมีจังซั่นน่ะแม่นของมักเขาเด้อพี่น้อง เอาแบบเอาย่างลงหม่องขอบสระหม่องขอบ แม่น้ำนั่นแหละค่ะเอาปล่อยลงแม่น้ำปล่อยลงหม่องขอบนะคะ แล้วเฮาสิเห็นเลยว่าตัวใดมันเหงาอยู่นี่มันก็สิเสยค่ะตัวใดโดนๆนั่งเบิ่งค่ะเพราะว่านั่งสิเว้าเนี่ยนั่งนั่งเอ่อ เฮ็ดกับตาเองค่ะ นั่งก็นั่งตัวใดที่พอแข็งแรงเนี่ยจักหน่อยก็ประมาณจักสามนาทีสองนาทีเขาก็ดุกดิกดุกดิกไปพี่น้องตัวใดที่เหงาหลายๆหรือสิบนาที บางตัวเดียวที่นั่งคิดว่าบ่รอด ที่แม่ค้าเขาตักให้มาเนี่ยค่ะนั่งดังเบิ่งเป็นครึ่งชั่วโมงก็มี ปาฏิหาริย์มีจริงค่ะ ปลานี่มันเมื่อยมันเพลียมันนอกน้ำคือคนตัวใหญ่ปานนี้เฮาก็ยัง เจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าบ่สำบายหยังมามันก็ยังเพลีย บาดนี้นั่งก็สินั่งเบิ่งก็มันก็สิโดนนั่งก็คิดว่าโอ๊ยขอให้ บุญบารมีถ้าได้สร้างมาได้ซอยเหลือซึ่งกันและกันก็ขอให้ฟื้นเด้อหลายโดนโดนนั่งก็ตั้งนาฬิกาไว้เนาะสามสิบ สี่สิบนาทีก็มี แล้วมันแล้วเขาก็สิแล้วก็สิคอยดุกดิกดุกดิกคอยติงจะน้อยจะน้อยนึงก็อ้าปากงาบเห็นแต่หนวดหนวดปลาดุกเลยค่ะยกยิกยกยิกประมาณบางทีเป็นชั่วโมงแล้วก็แล้วก็ดุกดิกดุกดิกใส่บัดนี้เราดีดหางปิ้งปิ้งปิ้งไปเลยพอไปแล้วประมาณจักน้อยนึงค่ะแล้วก็แล้วก็กลับมาแล้วก็กลับมาค่ะกลับมาดุกนี้กลับมาหมองที่นางปล่อยลงนั่นล่ะแล้วเขาก็มายกยกไอ้หัวขึ้นยกปากขึ้นพ่นมนน้ำเฮ็ดปากบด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 น้ำมันบ่อนขึ้นพอจักน้อยนึงเขาก็ไปรีบเลยพี่น้องดีนั่งพิจารณาเบิ่งขนาดนั้นนะเพราะว่านั่งเป็นคนที่ปล่อยปล่อยสัตว์ดุมาก อ่ะปล่อยปลาปล่อยปลาไหลปลาหมอปลาช่อนปลาดุกเต่าอีหยังเนี่ยนั่งบ่บ่กินจักเทื่อค่ะนั่งปล่อยมืดปล่อยมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยแล้วพี่น้องค่ะ อ่า ปูนั่งก็ปล่อยค่ะปูทะเลนั่งก็ปล่อยปูนานั่งก็ปล่อยกบเขียดหยังนี่นั่งปล่อยมืด นั่งนี่สิกินได้ก็มันปลาก็สิมันกุ้งทะเลนั่นแหละค่ะ กินได้แล้วก็ปลาทูหนึ่งแล้วก็ปลานิ่นเท่านั้นค่ะพี่น้อง มานี่ส่วนหมูเห็ดเป็ดไก่เนื้อสร้างมันยังก็ตามนั่งนี่สิขออนุญาตกินได้เฉพาะเวลาที่จำเป็นที่สุดนี่ก็คือไก่เนื้อไก่ค่ะเล็กๆน้อยๆจังซี่ค่ะ อันนี้ก็มีอ่าเว้าให้พี่น้องฟังเนาะสำหรับผู้จังหนึ่งคันไปเฮ็ดบุญก็ เอ่อรับแต่ไปเฮ็ดก็มีค่ะบ่ฮู้จักว่าสังเกตนั่นนะคะแล้วก็ที่สองก็บ่ฮู้จักว่าซอยซอยปลาเนี่ยเอาไปปล่อยหม้องใดเขาจังสิได้บุญโดยเฉพาะคนปล่อยเต่าเด้อพี่น้องปล่อยเต่าค่ะต้องเอาไปปล่อยหม้องแม่นสิแม่น้ำใหญ่ปานใดก็ดาบตามแต่ต้องให้เบิ่งว่าขอบแม่น้ำน่ะมันมีมันมีไอ้มันมีไอ้ไอ้ดินมีอีหยังที่มันอันเริ่มๆลงไปมีหญ้าพร้อมนั่นล่ะค่ะปล่อยหม้องหันผู้จังหนึ่งก็ไปปล่อยลงแม่น้ำใหญ่ แม่น้ำใหญ่บึงใหญ่นะคะบึงที่เขาก้นนะคะ บึงที่ไอ้สระใหญ่ๆที่เขาก้นนะคะหญ้าต้นเดียวก็บ่มีขอบสระก็สั้นจริงดิ่งนั่นเอาไปปล่อยนั่นบ่มีเหลือเด้อพี่น้องบางคนว่าปล่อยลงโลดมีน้ำบ่แม่นค่ะเต่านี่จะต้องอยู่หม่องที่มันมีหญ้าอยู่ขอบสระขอบขอบแม่น้ำใหญ่นะคะ คันมีหญ้ามีหยังจังซี่อ่าน้ำอันน้อยๆก็เริ่มลงไปลึกๆนั่นนั่นเอาไปปล่อยเอาไปปล่อยขอบสระนั่นแหละค่ะขอบแม่น้ำใหญ่นั่นแหละค่ะเขาอยู่ได้ว่าตั้งแต่มีหญ้า อย่าไปปล่อยหม่องบึงใหญ่ๆอ่าบึงใหญ่ๆกับพี่น้องหญ้าเส้นเดียวก็บ่มีบางคนเอาไปปล่อยน่ะ อ่าคือเพิ่นรู้เท่าไม่ถึงการนะคะเฮาต้องเบิ่งว่าหม่องใดเต่าเขาอยู่แบบใดปลาไหลคือกันผู้จังหนึ่งน่ะเอาปลาไหลไปโยนลงแม่น้ำเจ้าพระยาก็มี เอาไปลงล่องเอาไปเอาไปปล่อยคลองแสนแสบก็มีคลองแสนแสบมันดำปื้อปื้อ เนาะพี่น้องบ่ว่าสิปลาหยังก็อย่าเอาไปปล่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ที่นั่งเว้านี่นั่งเว้ามาด้วยความ จริงใจบ่ได้มีเจตนาอีหยังค่ะพี่น้อง ผู้จังหนึ่งอั่น ปล่อยลงหั่นล่ะ <laughs> ปล่อยลงอันอันนั้นเฮาอั่นซื้อเอาแล้วเฮามาหาเฮาต้องเบิ่งก่อนว่าว่าเฮาสิเอาไปปล่อยไสไปเบิ่งน้ำฮู้ว่าแม่น้ำหม้องใดหม้องใดมันมีหญ้ามีหยังแฮ่งดีค่ะเอาไปปล่อยเลยพี่น้องจิตใจเขาใส่ใจเฮาใจเฮาใส่ใจเขาแม่นางเห็นดอกว่าน้ำดำดำในคลองทั้งดำทั้งสกปรกขนาดใดเอาปลาไปปล่อยลงหั่นเราสิ อยู่ได้จังไดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ที่นางเว้านางบ่ได้มีเจตนาอีหยังค่ะเจตนาที่ดีเพราะว่านางนี่ก็เป็นคนปล่อยสัตว์ปล่อยปล่อยปลาปล่อยหยังปล่อยทุกชนิดค่ะบ่ว่านางบ่บ่กินอยู่แล้ว ปล่อยมาแต่เป็นเด็กน้อยค่ะบ่แม่นเพิ่งมาปล่อยก็มีความรู้และความเห็นชัดเจนแล้วก็เว้าสู่กันฟังซื่อๆบ่ได้มีเจตนาหยังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ใดผู้ใดฟังแล้วพิจารณาเบิ่งผู้ใดเชื่อก็ขอบคุณผู้ใดบ่เชื่อก็ขอบคุณแล้วแต่ใจไผใจมัน นางก็เว้าไปตามความเป็นจริงที่นางเฮ็ดที่นางปล่อย ก็เลยอยากสิเว้าให้หลายๆคนฟังบางคนเพิ่นบ่ฮู้ค่ะ ว่าแต่ว่าเป็นน้ำก็เอาไปปล่อยเลยบ่แม่นค่ะมันต้องเบิ่งสัตว์ที่เฮาสิเอาไปปล่อยนั่น ค่ะเต่าหนึ่งปลาไหลหนึ่งนะคะต้องปล่อยกับอ่าแม่แม่น้ำสิน้อยก็สร้างสิใหญ่ก็ตามขอให้ขอบนะขอบขอบแม่น้ำนะขอให้มันมีดินค่ะมันมีดินมีหญ้า เด้อพี่น้องบางมองเนี่ยแม่น้ำใหญ่ขอบสระบ่มีบ่มีดินเนี่ยค่ะบ่มีหญ้าเป็นเป็นปูนที่เขาเทลาดขึ้นมารอบขอบสระใหญ่ๆนะคะแล้วเอาปลาเอาเต่าไปปล่อยจังซั่นพี่น้อง เราสิไปกินหยังล่ะพี่น้องเต่านี่เรากินหญ้า กินหญ้ามีดินมีทรายไปจังซั่นวันนี้ขอบสระใหญ่ๆที่เขากลนน้ำอำเภอกลนน้ำจังหวัดจังซี่ค่ะเป็นโครงการของหลวงจังซี่มีตั้งแต่ปูนซีเมนต์ จ้ะปูนเป็นปูน เป็นปูนรอบขอบสระสระใหญ่ๆนั่นก็เอาเต่าไปปล่อยเอาปลาไหลไปปล่อยแล้วเราสิกินหยัง เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ค่ะก็เว้าให้พี่ให้น้องฟังไปซั่นละเนาะพี่น้องเนาะผู้ใด อ่าพิจารณาเบิ่งว่าโอ้ยสาวดำเว้านี่ถูกบ่แม่นความเล่าตอนนี้มันซั่นจังซี่ล่ะถูกบ่เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็พิจารณาเบิ่งเนาะขอทุกท่านโชคดีเด้อพี่น้องไว้ตามกันงวดหน้าจ้า